ดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาเล่นเกมนี้ไม่ได้ลงคลิปนาน นี่คือการสร้างจรวดของผมเดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูเลยมา โอเคนี่แหละ สิ่งที่ฉันจะเอาไปลงสนาม เปิดอันล่างสุด ไม่ใช่เอาอันนี้ด้วยละกันวู้ฮู้เปิดไม่ออกเลย โอ้ความเร็วที่ข้าจะเยอะ แบตหมดไปอันแล้วหมดไปสองอันแล้ว หมดสามอันรวดเดียวเลย หมุนติ้วหมุนติ้ว อุ้ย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 เป็นพัดลมเลยเนี่ย อุ้ยเย็นยังไง งั้นมาสร้างเครื่องบินใหม่ดีกว่าเอาล่ะเครื่องบินนี้ต้องสมบูรณ์แบบ เวลาล่อนลงมาจะได้ไม่บาดเจ็บสาหัสนะฮะ โอเคเวลาลงมาจะได้ไม่บาดเจ็บสาหัส แต่จะบาดเจ็บสาแหกแทน โอเค การสร้างจรวดที่ดีนั้นเราต้องสร้างแบบมาระวัดระวัง นี่แหละจรวดที่ดี โอเคเรียบร้อย สรรพสิ่งที่ต้องมีทั้งชีวิต อึ๊บอึ๊บ ต้องจรวดอันเล็กซะด้วย บอกอะไร เปิดเทอร์โบ เร่ง เอาเต็มร้อยไปเลย เวลาลงนี่ จะได้ลงอย่างนุ่มนวล อันตรงนี้จะพังเอาแต่ข้างบนยังอยู่แน่นอนแน่นอนแน่นอน ไม่มีทาง ไม่มีทางอ่ะ อ่ะมาครั้งนี้ดีๆเลย แอร์โฮสเตส จะใช้อันเล็กแล้วล่ะ มูเตอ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  โอ้ โลลี่ หมดเท่าเลยอ่ะ การสร้างจรวดที่ดีมันต้องแบบ ความพิถีพิถันของการสร้างจรวด แล้วไงต่อ ลืมบทพูดแล้วเนี่ย เริ่มเกมไง โอ้ร่มชูชีพก็มี เฮ้ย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 โอ้โห ครับแม่ไปดีมาดีนะตุ่ม จะตกจากดาวอังคารต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมโอเค โอเค อ๋อก๊อตออกซิเจนหมดนะครับน้องๆอ๋อนี่เปิดร่มชูชีพ โอ้เหลืออันนึงโอ้โชคดีจังเลย เอา ทำไมมันอันเนี้ย งงตัดคลิปบ่อยเหลือเกิน อ่ะครั้งนี้เอาดีๆ ครั้งนี้เป็นลำเล็กๆเลยแหละ อันนี้จะเป็นลำเล็กๆนะ ลำจะไม่ใหญ่มาก เอานี้ออกเลยกัน เราต้องเยื่อมาตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาแล้ว อย่างนี้IQ 500 IQ 0.5 นี่แหละ IQ 0.5 IQ IQ 1 100 101มั้ง100 120แล้วกัน1ก็ ไม่รู้สิช่างมันเอาว่าเป็น IQ 0.1 แล้วกันนะ ที่กองควัน เก็บไว้ดูด ที่กองควันเก็บไว้ดูดเหรอ ปึ๊บจรวดจะทำการพุ่งใน5จะบินแล้ว ทำการเปิดพลัง พุ่ง ทำการบิน ไปเลย พลังงานหมดเกลี้ยง ปีดปีดปีด ปาบ ปลดปล่อยพลังงานขั้นสุดอัลติเมต ปิดพลังงานเปิดร่มชูชีพ ปลดปล่อยเอา ตกลงมาสู่ทุกข้าวสาลี ตึ๊ดตะระแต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 ะ สำเร็จ เราทำสำเร็จแล้ว ร่มชูชีพ อ้าวแบตเตอรี่หมดอีกแล้ว อ้าวชูชีพใช้ไม่ได้เลย อ้าว เงี้ย อ้าว อ้าวเฮ้ยน้ำมันมันจะมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย เอาไม่ เร่งเร็วเพิ่มขึ้น ตกมาได้100 กว่ากิโลเลย จะถึงพื้นตอนไหนนี่ เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอา power adventure โอ้โห ปิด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 อ้าว ไม่เหลือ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 เลย สามารถยิงเป็นปืนลูกซองได้แล้ว เรามีชูชีพเยอะแยะ ฉันต้องลดลงมาหน่อย น่าจะพอดีแล้วนะ สงสัยต้องลดลงมาอีกหน่อย อ๋อ นั่นวิดีโอ อ๋อ วิดีโอที่มันเป็นกรด และนี่อะไร นี่มันลุงตู่ อ้าว ลุงตู่ที่เคยไว้ใช้กดตัง นั่นมันวิดีโอว่า ชีเวต ได้แฝงความน่ากลัวไว้อยู่นะ เอ้ย ได้จริงอ่ะ ไม่เห็นได้เลย ทำไมมันไม่ขึ้น โอ้ โอ้โห โอ้โห เทคโนโลยีล้ำสมัย ไอ้ตรงนี้ไม่จำเป็นแล้ว วิ่งความเร็ว มหาสมุทร เจ็บตา ปิดละอ่ะ ลง ลงแล้วนะ โอ้ยมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เปิดร่มชูชีพ เรียบร้อย โอ้โห เหลือรอดอยู่อันเดียว ไม่ยอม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  เอ้ยเอ้ยโอ้ เอาเรือพัง เอ้ย เอ้ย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 ไป เอา โอ้จบไปเพียงเท่านี้